นะท่านผู้ชมน้องนุ่นออกมาร้องเพลงแล้วนะครับ
ผู้สูญเสียพรุ่ง
2 2
ก็คงไม่นาน แม้ มันคงหา แต่แพ้ เป็นนั้น สมัน จึงหยุด คงรอยหยุด ให้นึกจนได้ รักกันไม่ทันถึง2 ปี ร่างแล้วก็มี ไม่ได้ ไม่เคยเสียดายตามใจเถิดน้อง สุขเธอจอมขวัญสุขสันต์สุขี ได้ดีมีนา น้องอยู่เคียงกาย ไม่แง หน้ารอ จะจูบแผล เป็นทุกเย็นค่ำลืมความเจ็บช้ำไว้ให้ พอ ไปดีเถิดน้องอโห สิกรรม อยู่อย่าง คนแพ้ พี่แพ้เป็นเพื่อน แพ้เป็นเสมือนเครื่องเตือนความจำ น้องจนมาสู่ ขอ ลา อีกครั้งราคา ก็ จบ ขอไป
ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับรางวัล
ตาม อ้างว้าง
ให้กับผู้นำทีมงานน้องนุ่นเนตรชนกนะครับ ต้องกราบขอประทานอภัยสำหรับซุ้มเสียงแหบแห้งนะครับ เพราะน้องนุ่นเนตรชนกทำการแสดงทุกคืนนะ พี่น้องมีเวลามีโอกาสก็วันที่ 13 นะครับพบกันที่วัดลาดพร้าวนะ ก็ฝากไปด้วยช่วยเป็นกำลังใจนะครับให้กับทีมงานศรรักเพชรวิเชียรนะครับ วันที่ 13 พบกันที่วัดลาดพร้าวนะครับ ขอบคุณทางคณะเจ้าภาพที่ เมตตานะครับแล้วก็ติดต่อน้องนุ่นมาทำการแสดงนะครับ
สุขเธอจอมขวัญ สุขสันต์สุขี ได้ดีมีนา น้องอยู่อย่างกาย ไม่แง หน้ารอ จะจูบแผล เป็นทุกเย็นค่ำกลืนความเจ็บช้ำไว้ให้ พอ ไปดีเถิดน้อง อโห สิกรรม อยู่อย่าง คนแพ้ ให้แพ้ เป็นเพื่อน แพ้เป็นเสมือนเครื่องเตือนความจำ น้องจนมอสอ ขอ ลา อีกทั้ง ราคา ก็ ต่ำขอ ไปตามกรรม ตามวาสนา
บุคคลหนึ่งที่ รัดเลาะเข้า มาทันเหตุการณ์นะครับ แต่อะไรเกิดขึ้น ช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญอีกช่วงหนึ่งในท้องเรื่องนะครับ
ท่านทำแบบนี้ทำไม ท่านปล่อยให้เราเรตยาตกอยู่ในสภาพนี้ได้ยังไง ท่านสัญญากับเราไว้ว่าอย่างไร ท่านลืมไปแล้วหรือไงอะ
เรตยา ข้าขอโทษ ข้าไม่ได้อยากให้เรื่องราวทั้งหมดต้องเป็นแบบนี้ ไม่เคยคิดมาก่อน ว่าพระองค์ท่านบาสรอง เห็นหน้าเจ้าครั้งแรก จะชอบเจ้า จะรักเจ้าได้ขนาดนี้ ฉันขอโทษนะเรตยา
ท่านขอโทษเรา ท่านขอโทษเราตอนนี้มันไม่สายไปหน่อยแล้ว
มันไม่สายไปหรอกเรตยา
อีกไม่ถึง7 วัน เราเรตยา ต้องขอคู่กับพระองค์ท่าน แล้วคำขอโทษของท่านมันมีความหมายได้ยังไงเล่า
เรตยา วันนี้ที่ข้าอังสุมา มาหาเจ้า ข้าจะมาพิสูจน์ความรักให้เจ้าได้เห็น ว่าข้านั้นรักเจ้าแค่ไหน วันนี้ ข้าอังสุมา จะละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ยศถาบรรดาศักดิ์ ข้าไม่ต้องการ ข้าจะพาเจ้า หนีออกจากแผ่นดินนี้เจ้าต้องไปกับข้าเรตยาไปกับข้าเดี๋ยวนี้
มาสลองเงือกแล้วก็ค้างเอาไว้ ความหมายคืออะไรท่านผู้ชมที่เคารพ
ไม่คืออะไรหรอกสวยเกินไม่กล้าตบ
โอ้โห
มึงจะพาเรตยาหนีไปไหนอังสุมา
ก็กระหม่อม จะพาเรตยา ออกจากผืนแผ่นดินนี้พุทธเจ้าค่ะ
ออกจากพื้นแผ่นดินนี้ มึงมีสิทธิ์สิ่งใดในตัวนาง
ก็หม่อมฉันอังสุมากับเรตยา เราทั้งสองคน รักกันพุทธเจ้าค่ะ
รัก แล้วทำไมมึงไม่บอกกู ในวันหน้าท้องพระโรง กูจะได้ไม่ต้องชิงนางมาจากมึง เลวชาติ เธอก็เหมือนกัน มีผัวแล้วก็ไม่บอก จำคำกูไว้นะ โทษครั้งนี้ กูไม่ปล่อยมึงไว้แน่ รับคำสั่งเร่งปฏิบัติตาม พรุ่งนี้3 โมงเช้า ไปขึ้นเฝ้ากู กูจะชำระโทษมึง และเรตยาด้วยมือของกูเอง
พี่มินทรา ฉันอยากจะรู้ ว่าพระองค์ท่านบาสดา มาที่นี่ได้อย่างไร
เป็นเพราะพี่ ไปกราบทูลต่อพระองค์ท่านเองอังสุมา
มินทรา พี่ทำอะไรลงไป พี่รู้ตัวหรือเปล่า พี่ลืมไปแล้วไหม ว่าฉันอังสุมา ทำอะไรพี่ไว้บ้าง ฉันก็ช่วยเหลือชีวิตพี่เอาไว้นะ
จะฟังพี่ก่อน พี่ไม่รู้จริงๆว่าเป็นเจ้าในเงามืด พี่ไม่ได้ตั้งใจถ้าพี่รู้พี่จะไม่ทำแบบนี้เลย
ไม่เป็นไร วันนี้ พี่ไม่ช่วยฉัน ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันถึงวันของพี่บ้าง แล้วฉันไม่ช่วยพี่ อย่ามาว่าฉันไม่ได้นะ
อังสุมา
แล้ววันพรุ่งนี้3 โมง ฉันไปขึ้นเฝ้าต่อพระองค์ท่าน ถ้ามีใคร ทำร้ายฟ้าหญิงเรตยาแล้วก็ เรื่องพี่ กับฟ้าหญิง ศรีจันทรา ทุกคนต้องได้รับรู้
เจ้ารู้เหรอ อังสุมา ไม่เป็นไร วันนี้เจ้ายังไม่เข้าใจพี่ไม่เป็นไร แต่วันหน้า เจ้าจะต้องเข้าใจพี่อังสุมา
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรท่านผู้ชมที่เคารพครับ ชมกันให้จบในท้องเรื่องเลยครับ